มาดูรายชื่อของทางด้านเจ้าบ้านนะจันทบุรี เอฟ ซี ผู้รักษาประตูประกอบไปด้วยประสิทธิ์พดุงโชคฮะหมายเลขสองเป็นทางด้านสกลวัฒน์ฮะหมายเลขห้าเป็นทางด้านกูซุนกีฮะ มาดูทางฝั่งทางด้านทีมเยือนนะฮะเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ฮะมีทางด้านหมายเลขสี่ฮะสหรัฐรัตนวิจิตรฮะหมายเลขหกเป็นทางด้านอลงกรณ์ทองจีนนะ เอาละฮะเริ่มเกมแล้วฮะเป็นทางด้านผู้มาเยือนนะเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี จะด้วยเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนฮะ ก็ทางฝั่ง ทีมเยือนนะมาในเสื้อสีเขียวนะฮะ เล่นชิงสั้นๆกับหน้าเขตโทษสุดท้ายไหลไปให้ทางด้านแพทริกโมตาก้มหน้าแล้วขอลองเลยโอ้โห ยิงไปตรงตัวทางด้านจิรวุฒินะยังยืนตำแหน่งได้ดีฮะ แล้วหยอดไปตรงนี้แล้วได้บงก็เป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยฮะ โอ้สอดเข้ามาบงลูกนี้ของทางด้านธวัชชัยฮะ มาลายันนะที่เปิดบอลไปที่จุดนัดพบพอดีฮะแล้วเป็นทางด้านธวัชชัยที่ ย้อนมาตรงนี้แล้วเปิดโด่งๆมาแบบนี้ก็รับไปได้ไม่มีปัญหาสำหรับทางด้านประสิทธิ์พดุงโชคฮะโอ้เป็นลูกซ้อมมาลูกนี้ แล้วก็ ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาในการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกฮะ อ่ะแล้วผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมในเวลาครึ่งหลังแล้วฮะเป็นทางด้านจันทบุรี เอฟ ซี จะได้เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นบ้างฮะ ปฏิพัฒน์แล้วมาที่โกซุนกีเบิ้ลมาที่มาลายอนมองข้างหน้าแล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โห ได้ชาร์จจ่อๆด้วยฮะแต่ว่าบอลไม่เข้ากรอบฮะทางด้านพงษ์ลวิทย์นะ บอลยังกระดอนอยู่แล้วทิชานฮาเล่ มาตรงนี้โอ้ยังติดทางด้านประสิทธิ์ลูกโชคฮะโอ้ยังยืนตำแหน่งได้ดีฮะ ได้ดวลหนึ่งต่อหนึ่งพยายามที่จะโยก แล้วตรงนี้ขอลองยังติดเซฟอยู่แล้วซับลูกนี้ก็ โอ้เป็นทางด้าน มารายอนนะที่บวกสกอร์ให้กับทางด้านทางด้านมารายอนนะ ชาร์จเข้าไปจ่อๆลูกนี้ไม่เหลือฮะ แล้วโกสุกีหนุนมาอีกทีหนึ่งฮะ แล้วไม่ล้ำด้วยฮะทางด้านมารายอน ไหล มาแล้วที่อดิศักดิ์ ตรงนี้ที่โกสุนกีก็ โอ้โห สามประตูต่อศูนย์แล้วฮะตอนนี้สำหรับทางด้านจันทบุรี เอฟ ซี ฮะ เนี่ยย้อนกลับมาเนี่ยมารายอนไหลมาให้อดิศักดิ์แล้ว cut back มาที่จุดนัดพบแล้วโอ้โหเนี่ย turn บอลนะ เปลี่ยนฝั่งมาแล้วตรงนี้ให้กับปาร์คไม่ล้ำหน้าแล้วเปิดเข้ามาแล้วลองยิงโอ้โหเนี่ยไล่มาแล้วฮะโอ้ตีไข่แตกแล้วฮะเป็นสามประตูต่อหนึ่งฮะ เสียบตะข่ายเข้าไปเลยฮะหมดสิทธิ์เซฟฮะสำหรับทางด้านประสิทธิ์ประดุงโชคฮะ โอ้โหเนี่ยโล่งๆเลยฮะไม่มีคน mark ฮะ แล้วโกซุนกีหนุนมาแล้วมาริยอนให้มาตรงนี้ไม่ล้ำด้วยฮะแล้วปฏิพัฒน์ จับบอลแล้วขอลองก็โอ้โห เป็นสามประตูต่อหนึ่งฮะนี่ฮะเพิ่งลงมาแล้วดูท่าดีใจฮะดูท่าดีใจฮะหน้าด้วยฮะแล้วก็ เนี่ยโอ้ตรงนี้ไม่ล้ำแน่นอนนะอลงกรณ์ อยู่ตัวสุดท้ายฮะโอ้แล้วมีเวลาฮะ มีเวลาได้จับฮะ เนี่ยให้ได้เปรียบไปฮะ เป็นเลียวสุเกะพาเข้าข้างในแล้วขอร้องเลยแล้วโอ้โหลูกนี้ โอ้ละมงเช็ดมาตรงนี้อ้าวแล้วตรงนี้มันจะช้าไปแล้วโอ้โห บอลยังมาเข้าทางฮะ เราเล่นสั้นๆมาแล้วฮะ เนี่ยเล่นที่มุมธงฮะ แล้วสุดท้ายผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะ โอ้เป็นทางด้าน จันทบุรี เอฟ ซี ฮะ ที่เปิดบ้านนะเอาชนะเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งฮะ